อยู่ได้อีกไม่นานก็ลงลงลง
หนูพูดอะไรนะลูก พรที่คุณขอ คุณจะได้ยินเสียงลูกๆของคุณทุกคน
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ค่ะ
ผมในฐานะพี่ชายคนโต จะต้องได้บ้านหลังนี้ จะต้องได้ที่ดิน แล้วก็เงินในบัญชีทั้งหมดคอยดู
สาธุ ฉันน่ะป่วยหนักมากเลย ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานมากไหม ฉันนะรักลูกทุกคน แต่ฉันไม่รู้เลย ว่าพวกเขา จะรักฉันบ้างไหม ฉันขอพร ให้ฉันได้ยินความคิดของพวกเขาด้วยเถิด ก่อนที่ฉันจะไป สาธุ ฮะ พวงมาลัยมีแสงด้วยนะ ขึ้นว่าอะไรเนี่ยฮะ พรที่คุณขอ คุณจะได้ยินเสียงลูกๆของคุณทุกคน ฮะ จะได้ยินทุกคนเลยเหรอ
แม่คะ แม่ทำอะไรอะคะ
แม่มาไหว้พระขอพรนะลูก
โอ๊ย แก่มากแล้ว จะขอพรไปทำไมวะ อยู่ได้อีกไม่นานก็ลงลงลง
หนูพูดอะไรนะลูก
อะไรคะแม่ หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนี่ค่ะ
แต่แม่ว่าแม่ได้ยินนะ
เปล่าซะหน่อยค่ะ แม่หูฝาดหรือเปล่าคะ ไปค่ะแม่ เราลงไปทานข้าวกัน พี่ชวินมาแล้ว จะได้กินยานะคะ ค่อยๆเดินนะแม่ แม่ค่อยๆนั่งนะ อ่ะจ้ะ
แม่ครับ เดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนนะครับ ผมเตรียมกับข้าวไว้ให้แม่เยอะเลย มีแต่ของอร่อยทั้งนั้นเลยนะครับ แม่กินเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรง
แกสองคนนี่แปลกเนาะ ตอนแม่ดีๆไม่เห็นแกดูแลแม่เลยพอรู้แม่ป่วยจะไม่ไหว กลับมาเอาใจกันใหญ่เลย หวังอะไรหรือเปล่าลูก
เปล่า ผมจะหวังอะไรล่ะครับแม่ ผมเป็นลูกชายคนโตผมก็ต้องดูแลแม่ดิครับ ถ้าผมไม่ดูแลแม่แล้วใครจะดูแลล่ะครับ
โอ้ย
เออ เออนี่แม่ ผมซื้อโสมเกาหลีมาฝากแม่ด้วยนะครับ เอาไว้ให้แม่ต้มกินนะครับ แม่จะได้ร่างกายแข็งแรง จะได้อยู่กับพวกเราไปนาน
อืมขอบใจมากนะลูก แม่ก็อยากมีอายุยืนยาวอยู่กับพวกแกไปนานๆอย่างที่แกหวังนั่นแหละ
ๆใครหวัง โอ้ย ที่ผมมาที่นี่อ่ะผมหวังสมบัติต่างหากล่ะ แม่เป็นแค่แหล่งเงินทุนเท่านั้นแหละ ถ้าแม่จากไปนะ ผมในฐานะพี่ชายคนโต จะต้องได้บ้านหลังนี้ จะต้องได้ที่ดิน แล้วก็เงินในบัญชีทั้งหมดคอยดู
นี่แกคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ
คิดอะไรครับแม่ ผมยังไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ
โอ้ยสงสัยแม่จะเหนื่อยอะพี่ <laughs> อ่ะแม่กินข้าวนะเดี๋ยวฉันป้อนจ้านี่ ฉันเป็นห่วงแม่นะแม่จะได้กินยา
ขอบใจมากนะลูกที่เป็นห่วงแม่
หืม หนูห่วงเงินสะสมในบัญชีแม่ต่างหากล่ะที่มาทำดีกับแม่ในบั้นปลายเนี้ยหนูก็หวังจะให้แม่แบ่งเงินให้หนูบ้างอยากจะได้กระเป๋าแบรนด์เนมมาตั้งนานแล้ว
ฮะ นี่แกก็คิดแบบนี้เหมือนกันเหรอ
หืม คิดอะไรคะ หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลย แม่คะ แม่จะไปไหนคะ
ทำไมแม่ไม่ยอมกินข้าววะ
โอ๊ยไปรู้ได้ไงล่ะ ก็ตามภาษาคนแก่นั่นแหละ ว่าแต่พี่เหอะถ้าแม่จากไปแล้วอ่ะอย่าฮุบสมบัติไว้คนเดียวล่ะฉันก็น้องพี่นะ
เออ ฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอก ตอนนี้ก็ตีเนียนดูแลแม่ให้ดีไปก่อนก็แล้วกัน และถ้าวันไหนแม่เผลอนะ เราก็ค่อยพาแม่ไปที่ดินไปเซ็นสมบัติให้พวกเรา หรือว่าวันไหนถ้าแม่นะไม่อยู่แล้วเนี่ย เราค่อยมาแบ่งสมบัติกัน โอเคป่ะ
พี่รับปากแล้วนะ
เออ
กินข้าวแล้วฉันหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ซื้อมาตั้งแพง
นี่ลูกๆไม่เคยรักฉันเลยสักคนใช่ไหม มันหายกันไปตั้งนาน ที่มันกลับมาทำดีกับฉัน ก็เพราะมันหวังสมบัติแล้วเนี่ย คิดแล้วมันเจ็บหัวใจ
แม่
แนน
แม่ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะ หนูก็เคยบอกแม่แล้ว แต่แม่ก็ไม่ยอมฟังหนูเลย
นี่พี่ชวินล่าสุดนะเมื่อวานน่ะไอแนนมันโทรมาบอกฉันบอกว่าตอนเนี้ยแม่เข้าโรงพยาบาลแล้วนะ แล้วก็บอกให้เราไปเยี่ยมแม่บ้าง
ไปเยี่ยมทำไมตอนนี้ล่ะ ฉันว่า อาการแบบนี้นะ ไม่น่าจะเกิน6 เดือนหรอก ค่อยไปดูแลแม่ตอนนั้นนะไม่เนียนกว่าหรอ
อืมก็จริงเนาะจะได้ไม่ต้องเปลืองแรง เออแล้วนี่พี่ ถ้าแม่จากไปแล้วอ่ะ พี่จะแบ่งฉันยังไงเนี่ยฮะ
ฉันว่าบ้านน่ะในฐานะที่ฉันเป็นลูกชายคนโตก็ต้องได้ฉัน ส่วนแกถ้าอยากได้อะไรก็บอกมาแล้วกัน
งั้น ฉันขอเป็นเงินในบัญชีของแม่แล้วกันฉันรู้มาว่าเงินในบัญชีแม่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
ก็ตามนั้นแหละ
สัญญา
นี่ไอ้แนน แกเป็นอะไรของแก แกถึงได้ชอบใส่ร้ายพี่แกสองคนนัก ไอ้เจ้าชวินกับน้ำอิงไปทำอะไรให้แก แกถึงได้จงเกลียดจงชังนักหนา
หนูไม่ได้ใส่ร้ายพวกพี่เขาสองคนนะแม่ หนูได้ยินพี่ชวินกับพี่น้ำอิงเขาพูดจริงๆ ว่ารอให้แม่ไม่ไหว แล้วเขาถึงจะกลับมาดูแลแม่ พวกเขาสองคนอะหวังแค่ทรัพย์สมบัติของแม่นะ
ฉันไม่เชื่อหรอกสองคนลูกฉันนะ ฉันเป็นคนทำให้เกิดมา ฉันเชื่อว่าลูกฉันนะเป็นคนดีจริงๆ ก็มีแต่แกนี่แหละที่ชอบใส่ร้ายเขา
งั้นแม่ก็คอยดูแล้วกัน หนูเตือนแม่ก็ไม่ฟัง
แนน แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่ไม่เชื่อหนู ที่หนูเตือนแม่แล้วแม่ไม่ฟังนะลูก
ในเมื่อแม่รู้แบบนี้แล้ว แม่จะเอายังไงต่อ
นี่น้ำอิง แน่ใจนะว่าเดี๋ยวนางแนนน่ะจะพาแม่มากรมที่ดินเนี่ย
แน่ใจสิพี่ก็นัดกันไว้แล้วเรียบร้อยอะและอีกอย่างหนึ่งนะฉันทำเอกสารมาครบแล้วเอกสารเนี่ยที่จะมอบบ้านและที่ดินให้กับเราสองคนไง
เหลือแต่แม่เซ็นใช่ไหม
ถูกต้องแค่แม่เซ็นปุ๊บที่ดินและบ้านก็เป็นของเราปั๊บแม่ไม่อ่านแน่นอน
เจ้าหน้าที่มาแล้ว
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
วันนี้ที่คุณจะมาทำเรื่องเซ็นรับบ้านแล้วก็ที่ดินจากคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวคุณแม่คุณมาหรือยังครับ
นั่นไงครับมาแล้วครับ แม่นั่งนี่เลยแม่นั่งนี่เลย
สวัสดีครับคุณป้า คุณป้านี่จะเซ็นยกบ้านแล้วก็ที่ดินให้กับลูกๆใช่ไหมครับ โอเคครับนี่ครับลูกๆก็ได้เตรียมเอกสารไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่จ้ะ
เดี๋ยวเหลือคุณป้าเซ็นรับรอง นี่ครับ เดี๋ยวคุณป้าช่วยเซ็นตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ แผ่นเนี้ยไม่ใช่ เอกสารแผ่นเนี้ย ฉันเตรียมมาให้แล้วจ้ะ
ครับ ตกลงเอกสารนี้แน่นอนนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวคุณป้าช่วยเซ็นรับรองตรงนี้นะครับ
ใช่จ้ะ
เรียบร้อยนะครับ สรุปว่าคุณป้าเนี่ยมอบบ้านแล้วก็ที่ดินให้กับนางสาวณัฐริยารุ่งฟ้าแต่เพียงผู้เดียว
แม่ นี่มันอะไรกันนะครับแม่มอบบ้านแล้วก็ที่ดิน ให้แนนคนเดียวเหรอครับไม่ได้นะครับแม่ ผมเป็นลูกชายคนโตผมต้องได้บ้านสิครับ
จริงค่ะคุณแม่ หนูเป็นลูกสาวคนกลางนะคะ และที่สำคัญอ่ะ หนูดูแลแม่มาตลอดนะคะ อย่างน้อยอ่ะหนูก็ต้องได้เงินในบัญชีคุณแม่บ้างละค่ะ
ยังไงฉันก็ไม่ยกให้ ฉันนะได้ยินความคิดของแกสองคนแล้วนะ ตอนที่แม่ยังดีอยู่พวกแกนะไม่เคยมาดูแลเลย พอรู้ว่าแม่ป่วยใกล้จะไปแล้วเนี่ยถึงได้กลับมาดูแลแล้วก็มาเอาใจเพราะหวังจะเอาสมบัติมาสิยังไงฉันก็ไม่ยกให้แกสองคน ฉันยกให้ลูกสาวฉันที่เขาดูแลแม่มาตลอดแล้วก็เขารักฉันจริงๆ แนนรับไปสิลูก
แม่คะ
แม่ครับ แม่ แม่ แนนนี่ ฉันเป็นพี่คนโต แบ่งกันหารสามหารสาม
ฉันขอแค่เงินในบัญชีนิดหน่อยก็ได้
ไม่ ฉันไม่แบ่งพวกพี่สมหน้าคนไม่ดี
เอา นางแนน เขาว่าแกคนไม่ดีอ่ะ
พี่นั่นแหละ แล้วกระเป๋าแบรนด์เนมฉันน่ะ
แบรนด์เนมอะไรล่ะ